MG ZS 1.5X Turbo Sunroof ปี 2018 ไมล์ 90,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาท น่าสนใจขนาดไหนตามผมมาชมเลยครับสำหรับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนโคมลูกแก้ว พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED ด้านหน้า มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille Luxury มาก ๆ มาพร้อมล้อแม็กขอบ 17 ลาย two-tone 2 สีจากโรงงาน และยังมีกระจกมองข้างที่เป็นแบบพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อย คิววันศาสตร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อย มีราวหลังคาใช้ต่อเติมในเรื่องของ rack เพื่อใช้ขนของตอบโจทย์แน่นอนสำหรับรุ่นนี้น้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถเติมได้แก๊ส 91 แก๊ส 95 E20 E85 ครับก็เถิบมาดูในส่วนของด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบ LED มีเซ็นเซอร์มาให้ 3 ตำแหน่งด้านหลัง มีกล้องมองหลังมาให้จากโรงงานเป็นที่เรียบร้อย และด้านหลังนะครับ เป็นฝาท้ายแบบอัตโนมือ วิธีการเปิดกดที่โลโก้ MG แบบนี้เปิดขึ้นมาได้เลยครับ มีถาดท้ายมาให้เรียบร้อย มีที่กั้นสัมภาระมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ เป็นสีดำเงาจากโรงงาน มีไฟเบรกดวงที่ 3 มีไล่ฝ้าด้านหลังมาให้ ครีบฉลามแบบ shark fin จากโรงงานมาให้นะครับกระเถิบมาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันต่อนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนที่ 2 ไม่ต้องพูดถึงครับ โอ่โถงกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ MG และที่ไม่กว่านั้นมีหลังคาซันรูฟพร้อมหลังคาแก้วแบบ panoramic roof ด้วยครับกระเถิบมาดูในส่วนของออปชันด้านหน้ากระจกไฟฟ้า 4 บาน central lock ล็อกกระจกนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีระบบสั่งการด้วยเสียงแต่ที่สำคัญครับเลขไมล์ 94,000 กิโลเมตรเท่านั้น และตัวนี้มาพร้อมหน้าจอแบบ touchscreen เชื่อมบลูทูธได้นะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ soft touch นะเป็นพลาสติกกึ่งหนังสีน้ำตาล ถือว่าสวยมากๆ และเบาะด้านหน้าของเขาเนี่ยเป็นเบาะเข้ารูปสีน้ำตาลกับดำนะครับจากโรงงานเลย ตัวเบาะนะครับยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะสำหรับเกียร์นะครับเป็นออโต้จากโรงงานนะครับสามารถปรับเปลี่ยนมาเล่นโหมด Tiptronic ปรับเปลี่ยนเองได้ตามใจต้องการเลยนะครับและสำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้อยู่ในราคาไม่เกิน 400,000 บาท กับราคาเพียง 397,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครอยากเป็นเจ้าของโทรมาได้เลยนะครับ 024134446 แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ